ในนามของผู้จัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyota Schaeffler Isuzu One Make Race การแข่งขันในรุ่นของ Isuzu One Make Race รุ่นนี้เป็นเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์ ตอนนี้เรามีรถเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยประมาณร่วมๆสามสิบคัน หนึ่งเก้าก็สี่สิบกว่าคันแน่นอน ตัวนี้เป็นล้อ อาร์ ดี หนึ่ง ล้อจะเป็นสเปค สิบเจ็ด เก้า นิ้วครึ่ง Offset บวก สิบห้า ผลิตโดย Lenso ก็ยางก็จะเป็น อาร์ วัน อาร์ สเต็ปแรก สามหนึ่งสามสอง เราใช้ อาร์ วัน อาร์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จนถึงสามสุดท้ายเนี่ยเราจะเป็น อาร์ ตรง แปด อาร์ กระบวนการตั้งแต่รถเดิมๆมาถึงทำอะไรกันบ้าง อยากจะเอาไปลอง test ยังไง เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของเจ้าโอ๊ตเขา แล้วมาแข่งในสนามนะฮะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะรณรงค์แข่งในสนามดีกว่านะฮะในนามของ Isuzu One Make Race ก็ถือว่าอยากจะเชิญชวนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องนะฮะ มาเล่นกันในสนามดีกว่าครับขอบคุณครับ
กสิทธิ์นามแสงผาจากจูนบายโอ๊ต
ยานไฟดับลงครับจังหวะ